ลุย yes สวัสดีครับ วันนี้เรามาขว้างมีด Cold Steel เขาเรียกว่ารุ่น Pro Balance นะครับขว้างที่ 1 รอบระยะประมาณ 4 เมตร โดยเภสัชกรหญิงของเรา ขออีกที ขออีกที ระยะประมาณ 4 เมตรนะครับ โอเค 4 เมตรที่ 1 รอบ เดี๋ยวเราไปขว้างที่ระยะ2เมตร40 ครึ่งรอบนะครับ โอ้เสียงมีดสะใจดีมากครับ เนื่องจากว่าน้ำหนักมีดค่อนข้างมากแล้วขว้างทำให้มันได้ power ที่สูงมากครับ โอ้เปลี่ยนไปขว้างที่ระยะประมาณ 29 ครับ ขว้างมีดแบบไม่หมุนโอเค ขออีกทีหนึ่ง yes.